เพิ่นมีอ่าลูกสาวเนาะที่สติบ่ดีเนาะถูกข่มขืนบ่ถูกข่มขืนและมีลูกเนาะตอนนี้เลี้ยงด้วยนมมะลิเนาะนมมะลิก็คือนมที่นมข้นที่เฮามาใส่กาแฟใส่หยังกินนะเนาะพี่น้องก็เลยอันนะทิพย์ก็มีงบเนาะงบที่พี่น้องฝากมาให้อัน
แม่เราเห็นเรา
จะไปไสมา
น่า
ฮะ จะไปสิได้มา
ยังเดียวแล้ว
ย่างผู้เดียว อืม
กินข้าวแล้วบ่
ฮะ
อืมลูกจะเด้
เขาเนี่ย
อ่าเอาเงินให้เพิ่นหาพัน
ไปยังไงนะแป๊วลูกเจ้าชื่อใส่เกาะนอนอยู่เฮือนพุ่น
มแล้วแล้ว
อืม กินข้าวแล้วบ่
ฮะ
ยังบ่ทันกินเอาให้แล้ว
ขอบใจเด้อ
จ้ะ
โอ้ยาสูบแล้วเนาะทางลังค่ะ
ยังสูบยาอีกบ่
เอาบอกด้วยนะ
อ่าสบายดีพี่น้อง
อืมสบายดี
<laughs> กลับมาพบกับสอง Thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็ยังอยู่ที่ปากเซเนาะพี่น้องซึ่งอยู่ที่เฮือนซาตันเนาะแล้วก็อ่ามาตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนาะหมู่ก็ได้เว้าอ่าถึงครอบครัวหนึ่งให้ฟังเนาะที่เพิ่นก็อยู่หม้องนี้แล้วเนาะทุกคนว่าอ่าเพิ่นมีอ่าลูกสาวเนาะที่สติบ่ดีเนาะซึ่งอยู่ข้างๆเฮือนซาตันแล้วก็อันถูกข่มขืนบ่ถูกข่มขืนและมีลูกเนาะพี่น้องก็เลยว่าอันแม่ซึ่งเพิ่นเป็นแม่เฒ่าของหลานหั้นเนาะก็ได้เลี้ยงดูมาแล้วก็เลยแบบลมกับสตันว่าอยากอันซื้ออันอันนั้นนมให้เพราะว่าได้ยินว่าตอนนี้เลี้ยงด้วยนมมะลิเนาะนมมะลิก็คือนมที่นมข้นที่เฮามาใส่กาแฟใส่หยังกินหั้นเนาะพี่น้องก็เลยว่าเอออยากซื้อมาให้ซึ่งอันนั้น
โอ้เพิ่นครบสิบเดือนเลย
อ่าเพิ่นพวมสิบเดือนเนาะฉะนั้นอยากให้อันอีแม่เว้าเกี่ยวกับความเป็นมาอิหยังเกี่ยวกับลูกสาวก็สิได้หลานมาเป็นจั่งใดอิหยัง
เออ
เฮาเว้ามัน
ก็พอสิได้ลูกมันก็ไปเลยซื้อย่างเจิด
ซื้อซื้อหยัง ซื้อเฮ็ด อ่า
มันไปเลย
ยายเจิดเนาะมีลูกสาวลูกสาวหั้นจักปีแล้ว
เออ ได้เจิดมาสามสี่ปี
โอ้ยี่สิบสี่บ่
อืมสี่ปี
อ่า แล้วเป็นจั่งใดจึงได้หลานมาจั่งซี้
แต่มันไปเลยนี่แหละมีคนคมหืนเป็นแต่เกิด
เพิ่นเป็นแต่น้อยบ่
โอ้เพิ่นเป็นแต่เกิด
แม่เป็นแต่เกิดมาเลย
อ่าแล้วบัดนี้แหละไปนอนทั่วทีปทั่วแดน
ไอ้ตาเทียบเท่านั้นเออไปเลย
อืม
อยากไปใช่ไปก็ไป
เออแล้วเฮ็ดจั่งใดจึงว่ารู้ว่าเพิ่นถือพาท้องใหญ่ขึ้นขึ้น
เนี่ยก็ท้องใหญ่ขึ้นที่จะหู
อย่าว่าเพิ่นบอก
บ่มันมาจักบอกมันท้องใหญ่ก็สังเกตเบิ่งโอ้ยอีนี่ถือผ้า
เออ โอ้ แต่ละมื้อบ่ได้นอนอยู่เรือนบ่แต่ก่อน
นอนมันก็ไป
อ่า
ขึ้นหนึ่งเช้าขึ้นก็ไป
แล้วบ่ฮู้เลยว่าผู้ใดข่มขืนเพิ่น
บ่ฮู้บ่จัก
เออแล้วบัดนี้อันอันนั้นแล้วบัดนี้ชื่อผ้าอิหยังนี่เพิ่น
เอาให้เราก่อนเราอันเบาอยู่
ล้านตื่น <laughs> ล้านตื่นแล้วพี่น้องแล้ววันนี้อันนั้นได้มาเลยอันบ่ฮู้เลยว่าแม่นผู้ใด
ว่าบ่ฮู้บ่จักผู้ใด
บ่ฮู้เลยเนาะ
ว่าของเฮาเองแต่เบิ่งแยง
อืม
ด้านเมืองเบิ่งซอย
แล้ววันนี้รายได้เด้ปกติได้รายได้มาเลี้ยงหลานนี่ได้จากหยัง
นี่ที่ลูกสาวให้ ก็บ่ให้ก็หิวอยู่ไส
ลูกสาว เออลูกสาวอยู่ไทย
อืม
ลูกสาวจักคนอยู่ไทย
ผู้เดียว
เพิ่นเฮ็ดเวียกหยัง
ล้างสวยล้างจานแหละ
โอ
ก็ให้เสียละพัน
้ ให้เดือนละพัน
แล้วหนึ่งสองพันถ่ายเดือนก็พอเดือน
เออสองพันนี่หมายถึงว่าเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครอบครัวเลย
เออเบิดค่าน้ำค่าไฟอยู่นี่เบิด
อ๋อ
แต่ว่าตะกี้กินนมอันนี้จะแต่พรมันบ่มีเงินได้แต่พรเอานมมันให้กิน <laughs> บ่มี
เออได้กินนมอันนี้ประมาณจักเดือนตะกี้
เอ อ หาหกเดือนแล้วมีที่เฮาก็เบิดข้าวน้ำก็อยู่นี่ยังก็ดีเบิด
อืม เออเอาก็ได้เห็นหน้าบ่
อืมบ่ได้เฮ็ดอีสัง
อืมบ่ได้เห็นหน้าเลย
อืม
บ่มีหน้าบ่หรือว่าหน้าน้ำท่วม
นี่อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดมันไกล
โอ้มันไกล
อืม
โอ้เขาบ่ได้เฮ็ดอันแล้วได้ซื้อข้าวอิหยังก็ซื้อเบิด
ซื้อเบิดทุกอย่าง
อืม
มันจะได้ซื้อ
อันมีลูกจักคนทั้งหมดนี่
เจ็ดคนทั้งนั่งเจิดนั่นแหละ
โอ้เจ็ดคน
อืม
เอาลูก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 ไปใส่เบิด
เขาไปอยู่เพื่อนไปเพื่อนมันเบิด
โอ้ก็มีแต่
นี่ที่นั่งเจิดที่จังนี่ก็ร้านนี่
อืมได้อันสิบเดือนแล้วแม่นบ่
อืม
ได้สิบเดือนแล้วเป็นเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องซึ่ง
นี่
แม่เพิ่นไปไสตอนนี้
ไปดิน
ไปเรียน
อืม อาตามาใส่เลยมาดิน
อ๋อ
หาดินเต็มใหม่เลยนะคืออะไร
ไป <laughs> เพิ่นแบบว่าสติบ่ดีเนาะพี่น้องก็ไปตามภาษาแบบว่า
อืม อืมก็ตามภาษามัน
สติบ่ดีหั้นแหละเนาะก็เลยแบบอันนี้ก็พอดีหมู่เฮาเพิ่นเว้าสู่ฟังตั้งแต่
อืม
ตะกี้เฮาก็มามาช่วงเดือนก่อนหั้นเราว่าสิมาให้แต่ตอนนั้นนะบ่ทันเฮาบ่ได้พักอยู่นี่เฮามาเวียกอื่นแล้วก็เลยนู่นๆนี่ๆแล้วก็บ่ได้มานะ
ที่บุรีมันก็ไปเรื่อยเนาะตอนเนาะไปขอเงินฉันตอนนี้เรื่อยขอเงิน
ก็ เออมื้อเช้านี้ไปหลักไส้
อืม อืม
<laughs> มื้อเช้านี้อันซะเจิดเด้พี่น้องแม่ของเด็กน้อยหั่นไปลักเงินอยู่ไส <laughs> แล้วอั่นพวกจะตั้งว่าอืมเทื่อหน้าบ่ต้องลักเด้ออยากได้ละขอเอา
ก็ได้วะ
<laughs> เงินใช้เพิ่นเด้เงินขึ้นเรือนใหม่เพิ่น <laughs> เออเห็นได้ยินอันพี่มื้อเช้าเฮ้ยอย่าลักได้ซั่นเทื่อหน้าบ่ต้องลักเด้ออยากได้ละขอเอาว่าซั่นน่ะ
อืมช่างเป็น อืม
นี่เนาะเพิ่นก็อันนั้นก็จักแม่นผู้ใดอันน่ะไปข่มขืนคนบ้าเนาะพี่น้อง <laughs> คนอื่นคนอัน
อืม มันก็คน
เออคนสติบ่ดี
บ้าคือกันนะคนพวกยาบ้ายาหยังกันแหละ
เออแล้วไปข่มขืนแล้วได้ลูกเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าแม่นลูกผู้ใดแล้วก็เลยแบบว่า
อืม บ่จัก
อันนี้ก็พอดีอันน่ะอันที่ว่าสิซื้อมาให้แต่เท่านั้นแล้วก็บ่ได้ซื้อแล้วก็หาก็ซื้อแค่นี้แล้วก็พอดีอันน่ะทิพย์ก็มีงบเนาะงบที่พี่น้องฝากมาให้อันนั้น ไว้แบบเฮ็ดกิจกรรมแต่โดนแหล้วเนาะก็คือในงบตัวนี้ก็คือมีวันที่วันที่เก้าเนาะวันที่เก้าตั้งแต่เดือนสิบสอง สองพันยี่สิบนี่พี่น้องตั้งแต่ปีกายนี่เนาะ
อืม
<laughs> ก็เพิ่นฝากมาให้อยู่อ่า หนึ่งพัน บาทเนาะแล้วเพิ่นบอกว่าอันห้าร้อยบาทให้ทิพย์โอนไปให้ลุงสุขศรีเนาะอ่าห้าร้อยบาทเพื่ออันเพราะว่าคุณลุงเพิ่นยากจนเนาะทางนั้นแล้วก็ได้โอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ห้าพัน เอ้ยห้าร้อยบาทเพิ่นบอกว่าให้ทิพย์ทำบุญอีหยังเนาะแล้วตอนนั้นทิพย์ก็ยังบ่ทันได้ทำบุญยังบ่ทันได้เอามาใส่เนาะพี่น้องแล้วก็ก็ถือว่าในงบส่วนนี้ห้าร้อยบาทแล้วก็มีวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบก็ได้รับเงินอีกจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทเนาะอ่าจากผู้ที่บ่ประสงค์ออกนามเนาะในเวลา ยี่สิบโมงยี่สิบเก้านาทีเอ่อซึ่งเพิ่นบอกว่าเงินตัวนี้ให้ทิพย์ไปใส่ทำกิจกรรมแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะซึ่งทิพย์ก็เลยยกเอามาใส่ในงบตัวนี้เนาะแล้วก็ในวันที่เอ่อสิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนี่เอ่อวันที่สิบเอ็ดเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ดนี่เวลา สิบสองโมงศูนย์เจ็ดนาทีเนาะพี่น้องก็ได้รับเงินโอนอีก หนึ่งพัน บาทเพราะว่าที่อ่าบอกเพิ่นเกี่ยวกับกิจกรรมนี้แล้วเพิ่นก็เลยแบบอยากร่วมนำเนาะก็เลยว่างบทั้งหมดตอนนี้ก็คือ หนึ่งพัน กับห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน ก็เลยเป็น สองพันห้าร้อย บาทเนาะซึ่งเงินที่บ่ทันได้เอาออกมาแต่บัญชีเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เรทก็คือจะอยู่ที่อ่าสามสี่ศูนย์เนาะเรทเงินกีบฉะนั้น สองพันห้าร้อย บาทก็คือ แปดแสนห้าสิบพัน กีบเนาะซึ่งทิพย์ได้ได้ซื้อหยังไปแหน่ซื้อนี่ซื้อตั้งแต่ สองสาม มื้อก่อนเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้มามอบก็ซื้ออ่าอ่านมนี่เนาะนมหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ สี่กล่องเนาะพี่น้องก็คือกล่องละแปดสิบ สี่กล่องก็คือ สามแสนสาม แล้วก็มียาล้างขวดนมเนาะซื้อมาหน่อยโพดบ่ตัน
อันหนึ่ง
อือเนาะซื้อเนาะอ่ายาล้างขวดนม แปดพัน เนาะมื้อนั้นนั่นอ่ามื้อนั้นตอนไปซื้อนะอันทิพย์บ่ได้ว่าสิเอางบตัวนี้มาใส่เนาะเอาเงินทิพย์ออกก่อนแล้วก็เออคิดออกว่าเอ้ายังมีงบอยู่เนาะก็เลยว่ายกยอดตัวนี้มาแล้วก็เอ่อขวดนมเนาะสองอันเนาะสองอันเนาะพี่น้อง สิบห้าพันแป้งหลังขวดนม หกพัน หกพัน กีบเนาะซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดก็คือ สามแสนสี่สิบหกพัน กีบที่จะมอบไว้อันนะเป็นค่าอันดูแลเด็กน้อยเนาะซึ่งก็น่าเห็นใจเนาะพี่น้อง
เจเจจะโอนบัญชีเจ้าก็ได้เลย
เพิ่นนั่นก็ได้ลูกโดยที่ว่าบ่ได้ตั้งใจแล้วก็บ่ได้แพลนเนาะเพิ่นสติบ่ดีหั้นนะก็เลยว่าอันนี้มอบให้อีแม่เอาไว้เลยแต่
บัญชีข้อยเข้ารหัสบ่ได้
อืม
ว่าบ่รู้ว่ามันได้ดนปานใดเนาะ
บ่
แม่น
เออได้ดมอยู่
ก็บ่จัก <laughs> บ่เคยมีลูก <laughs> เล็กตัวเย็นเนาะ
อืม
เบอร์หนึ่งแล้วก็เพิ่นบอกว่าเลขแรกเกิดถึงหนึ่งปีเนาะเพิ่นฮักอะไรสิบเดือนเนาะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ตัวนี้อยู่
อืม
ซื้อมาให้สี่กล่องน่าจะบ่ก็บ่ฮู้ว่าหมดดนปานใดเนาะนี่ก็ช่วยเบื้องต้นเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็อันนั้นจะให้เป็นค่าอิหยังก็
ยอดนี้เราโอนครบหมดแล้วเด้อ เดี๋ยวสิส่งให้เบิ่ง
อันนี้ให้เป็นค่าอันนั้นเป็นเงินเนาะเพื่อได้ใช้จ่ายอันอื่นที่มันจำเป็นก็คือ สองแสน กีบเนาะพี่น้อง สองแสน กีบ สามแสนสี่กับ
อืม มันยังอยู่
สามแสนสี่สิบหกพัน เนาะ
ร้อยซาวโต
อ่า
ร้อยสิบหกโตไอ้สาธิตเอาเก้าสิบหกแสดงว่า
สามแสนสี่สิบหกพันกับอีกสอง สองแสน กีบจดไว้ก่อนอย่าลืม
อืมเก้าสิบหก
สองแสนกีบเนาะ
สิบหกข้อยได้ซาวโตมัน
ก็ต้องเป็น ห้าแสนสี่สิบหกพัน กีบแล้วก็เหลือประมาณไอ้แสนปลายบ่เหลือประมาณ สามแสน เนาะเหลือประมาณจักประมาณเท่าใดนี่ก็จงไว้เป็นเพื่อได้ใช้อันอื่นต่อไปเนาะพี่น้องอันนี้ก็
เอาอ้อมห้องกดดันเนี่ย
ต้องขอขอบคุณขอขอบใจหลายเด้อพี่น้องที่
อืม
อ่าศรัทธาที่ฝากมาทำบุญผ่านทิพย์เนาะเงินพี่น้องใส่ไอ้เงินพี่น้องให้มานี่ก็อาจจะบ่ได้ใส่ในเวลาที่แบบส่งมาแล้วใส่ปึ๊บเนาะเบิ่งแต่ตามความเหมาะสมว่าต้องไปใส่อิหยังตอนใดนี่เนาะอ่าพี่น้องก็ฝากมาโดนเติบแล้วก็เป็นหยังที่บ่เอ่ยนามเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะทุกคนอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอขอบใจเพิ่นหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะ
ขอบใจได้ เออขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องที่ช่วยเหลืออยู่ดีไม่แห้งเด้อห่างให้มีมาขังสมบูรณ์สาธุ
สาธุเนาะเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นกิจกรรม
เอามามา
นี่เด้หมูเราโอนเด้
เนาะอันนี้ก็ อันนั้นตั้งใจไว้แต่โดนแล้วแหละว่าสิมาช่วยเพิ่นตั้งแต่ตอนมาเถื่อแล้วนี่แต่ก็นู่นนี่นั่น <laughs> บ่ทันเนาะก็เลยหากะได้มาช่วยต้องขอขอบคุณขอขอบใจหลายเด้อที่เมตตาที่อันช่วยเหลือทิพย์แล้วก็ช่วยเหลืออันเฮ็ดกิจกรรมอื่นๆตลอดมาเนาะพี่น้องก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตมีโชคมีลาภมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นแล้วก็ขอให้ได้โบนัสแล้วก็ได้ให้ได้แต่ความมั่งมีสีสุขขึ้นไปเรื่อยๆเนาะต้องนี่ก็ต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายโอ้หน้าเพิ่นเป็นอีหยัง
อืม เป็นอีกากลมมันหอนมันหนาวลมมากก็เป็น
บ่นะข้อยก็อยู่โนน
อืม
แล้วหาบ้านกลางแถววัด
เย็นเย็น
วัดบ้านกลาง
<laughs> แก้ม
อืม
ทุกคนอันนี้ก็คือเฮือนหมู่ทิพย์ก็จะอยู่หม้องนี้เนาะเฮือนสตันอยู่หม้องนี้แล้วก็อันนี้ก็แม่นเฮือนของเพิ่นเนาะนี่ก็จะเป็นเฮือนดินบ้านชั้นเดียวแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางในก็จะเป็นแบบนี้เฮือนลูกสาวบ่อืมนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านของเพิ่น
เอาหยอกมัน